สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจาก BYD Hi-Class แหลมฉบังนะครับ วันนี้โอ๊ตพามาดูตัว BYD Dolphin ครับ BYD Dolphin ตัวนี้ถ้าลูกค้าซื้อตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกาไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกสิบหก นี้ ลูกค้าจะได้ Home Charger พร้อมติดตั้งของ BYD Dolphin ด้วยนะครับ และพิเศษคือลูกค้าจะได้ประกันภัยพรบนาน สอง ปีด้วยกันครับ นี่คือพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อ สอง เดือนนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนโปรที่ลูกค้า Dolphin ทุกคันได้อยู่แล้วก็คือโปรโมชั่นฟรีค่าบำรุงรักษาค่าแรงเช็คระยะ แปด ปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโล ซึ่งสิทธินั้นลูกค้า Dolphin ทุกคันได้อยู่แล้วนะครับ แต่ลูกค้าที่ซื้อ สอง เดือนนี้นะครับ รับรถภายในพฤศจิกาและก็ธันวานี้ ลูกค้าจะได้ Home Charger พร้อมติดตั้งตัวประกันภัย สอง ปี พรบ สอง ปีครับ แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรถ Atto ทรี ด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมรถทดลองขับ แล้วก็จองกับโอที่ BYD แหลมฉบังได้นะครับ โอ๊ตรออยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ